ขอสวัสดีและขออัสสลามุอะลัยกุมนะคะยินดีต้อนรับสู่NeetuberCN ค่ะ คลิปนี้นะคะก็มาอยู่ในช่วงกักตัวเนาะแล้วเราก็แบบ เออไม่ได้ออกไปไหนกันเลยทีเดียวเชียวนะคะ ก็คืออยู่แต่บ้านแล้วก็อยู่แต่บ้านนะคะ และยิ่งเราอยู่ในอำเภอบางปะอินที่แบบมีความเสี่ยงค่อนข้างสูง เนื่องจากแบบมีคนติดค่อนข้างหลายคนนะคะละ เยอะเนาะเราก็เลยแบบว่าไม่ได้ออกจากบ้านเลยนะคะ อยู่แต่บ้านจริงๆ ซึ่งสิ่งที่สำคัญนะคะสำหรับนีที่สุดก็คือเรื่องกลิ่นเรื่องกลิ่นไม่ใช่ เรื่องกินนะคะ แล้วก็ แบบว่านี่เป็นคนที่กินเก่งแล้วก็ชอบกินนู่นกินนี่กินนั่นมากๆ แล้วก็อยากกินอะไรอยู่ตลอดเวลานะคะ เหมือนคนแบบ เหมือนคนที่มีประจำเดือนอยู่ตลอดเวลาคืออยากกินนู่นกินนี่ตลอดนะคะ ในสิ่งที่มันไม่มีเนาะซึ่งนี่ก็เลยหาสั่งมานะคะ ทุกคนนี่ก็คือสิ่งที่นี่แบบ สั่งมากินบ่อยมาก ซึ่ง บอกก่อนนะคะว่าจริงๆอ่ะอีอันเนี้ยนี่เคยสั่งมาก่อนแล้ว แล้วนี่ก็กินไปแล้ว แล้วนี่ก็ติดใจนะคะ แบบว่าอยากกินอีกอะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆอ่ะติดใจมาตั้งแต่ตอนเปิดเทอมแล้วว่าแบบมีเพื่อนขายเนาะ เราก็เลยแบบสั่งจากเพื่อนอะไรอย่างงี้ แต่ว่าทีนี้เราก็เลยลองไปดูในแอป Lazada แล้วมันก็มีเหมือนกัน เราก็เลยอ่ะลองมา เอามาลองอะไรเงี้ย พอลองแล้วติดใจก็ได้มาอีกกล่องหนึ่งนี่เลยนะคะ นั่นก็คือขนมเปี๊ยะลาวาไข่เค็มทุกคนคือมันอร่อยมาก นะคะ ก็กล่องเขาห่อมาดีแพ็คมาดีมากนะ แบบ มี แบบเขาเรียกอะไรนะ มีตัวเนี้ย มีที่ พันอะเขาเรียกอะไรนะแรปเออ นั่นแหละสักอย่าง อย่างดีมาก แล้วนี่ก็กว่าจะแกะได้นะคะ พอแกะมานี่ก็บีบ ม้วนเป็นลูกกลมๆแบบนี้เนาะ นั่นแหละทุกคน แล้วก็ร้านนี้ส่งไวมาก นี่สั่งไปเมื่อวานตอนประมาณ สามสี่โมงเช้าหรือว่าสามโมงเย็นประมาณนี้จำไม่ได้ละ วันนี้ได้แล้วนะคะ ก็คือ นี่สั่งประมาณวันพุธ วันนี้วันพฤหัสนี้ได้แล้วนะคะ คือแบบ จะไวอะไรขนาดนั้นด้วย น่าจะด้วยความที่เราอยู่ใกล้ด้วยนะคะ อยู่ใกล้ เขาอยู่ในจังหวัดเดียวกันนี้นะคะ ก็เลยเออ มันก็เลยส่งไวเนาะอ่ะ มาพูดมากแล้วมาเปิดดูกันหน่อย ทุกคนนางก็จะมีความแบบนิดนึงนะคะ กับบริษัทขนส่ง ก็จะแบบ ดูดิ เดี๋ยวนี้จะ แกะให้ดูนะคะ นี่ไส้แบบทะลักออกมาอย่างนี้เลยอะ ขออนุญาตที่บีบ ขอโทษที่บีบไม่สวยนะ นี่มันจะประมาณนี้ แบบ หืม อืม อืม มันอร่อยมาก อืม วางก่อน ขอขออภัยมันไม่สวยอ่ะ ก็คือนายจะมาประมาณนี้ นี่ซื้อมาในราคา นี่นะคะหกชิ้นเนาะ ร้อยเท่าไหร่ ร้อยกว่าบาททุกคนประมาณ ร้อยเจ็ดสิบห้าหรือร้อยแปดสิบเนี่ยแหละ มันจะอยู่ประมาณนี้นะคะ แล้วก็มาอีกอย่างหนึ่งเนาะ อยู่ในกล่องเล็กนะคะ อันนี้ได้มาเมื่อเช้า จากร้านนี้นะคะ no sponsor นะคะ เราจ่ายเองเนาะ นี่ก็จะเป็น น้องเดริโดนะคะ นี่อันนี้ก็สั่งมาชิ้นละประมาณ สิบเอ็ดบาทนะคะ ในแอปเนาะนี่ แล้วก็อันนี้ได้โปรส่งฟรีด้วยก็เลยแบบไม่ซีนะคะ ก็เลยสั่งมาเลย ชิ้นละสิบเอ็ดบาทเนาะกินไปแล้วหนึ่งชิ้นนะคะ สั่งมาห้าเนาะ คือเขาแพ็คมาดีนะตอนมา มีแบบอย่างเงี้ยอย่างดีเลยนะคะ แต่ว่านี่ก็แกะเละเนาะ ยังไม่หมดนะคะ ของกิน นี่ยังมีที่สั่งจาก ครูนะคะ เห็นครูขายเนาะก็อุดหนุนนะคะ ก็จะเป็นขนมพวกนี้ทุกคน จริงๆอะสั่งมาเยอะมาก เพราะว่า เราเอาไว้เป็นของขวัญปีใหม่ให้เพื่อนๆเรากับ คนในครอบครัวอะไรอย่างงี้เนาะ ก็เลยได้เยอะ แต่ว่าอันนี้คือของนีคนเดียวคือไว้อย่างละอันเนาะ แล้วก็จะมีที่เป็น อะไรอีกสักอย่างเนี้ยแหละทุกคน แต่ว่าน่าจะหมดแล้วนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับของกินในช่วงกักตัวนะคะ ที่นี่แบบ อยู่รอดได้ทุกๆวันนะคะ คือนี่เป็นคนที่ชอบกินอะไรแบบอย่างละนิดอย่างละหน่อย แล้วก็หลากหลายนะ จะแบบ คือสั่งมาขนาดนี้ก็คงไม่ได้กินคนเดียวหมดนะคะ นี่ก็เดี๋ยวจะให้คุณพ่อคุณแม่อะไรเงี้ย คนในครอบครัวกินด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงว่านี่จะกินหมดนี่นะคะ คือไม่ไหวจริงๆนะ สั่งมาทีกล่องนี้งี้ แต่นี่ก็กินแค่ชิ้นเดียวนะคะ แล้วก็แบ่งให้คนอื่นกินเนาะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับใครที่สนใจอยากจะติดต่อรีวิวหรือว่าอยากจะ present สินค้าหรือว่าขนมของตัวเองนะคะ สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะคะ เพราะมีท่านนี้มีโอกาสนะนี่จะไปอุดหนุนนะคะ แล้วก็ขอเป็นที่นี่กินได้ด้วยเนาะ ขอไม่เป็นไม่เป็นหมูนะคะ แล้วก็ เอาดีๆเลยก็คือมีฮาลาลจะดีมาก มีฮาลาลรับรองหรือว่าเป็นคนอิสลามทำนะคะ คือจะดีมากๆเลยนะคะ จะเป็นอะไรที่แบบ จะรีบอุดหนุนเลยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่อยากกินอยากกินทุกอย่าง แต่นึกไม่ออกว่าจะกินอะไร แต่อยากกินทุกอย่างนะคะ ทุกคน ประมาณนี้นะคะ ใครอยากขายอะไรเม้นขายได้เลย พร้อมนะคะ พร้อมอุดหนุนมากนะคะ หรือใครจะส่งมาให้รีวิวก็ ขอบพระคุณมาก แล้วก็อย่าซักกันล้อมากๆเลย ใครสนใจก็นั่นแหละค่ะ เดี๋ยวทิ้ง Facebook แล้วก็ ไลน์ ไอ ดี ไลน์ อะไรไว้ใต้คลิปแล้วกัน เผื่อใครสนใจติดต่อขายของ หรือว่าจะส่งมาให้รีวิวก็เป็นเกียรติมากนะคะ ขอบคุณนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย